สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าชาว YouTube นะคะ และชาว Facebook ค่ะ วันนี้ร้านสมพงษ์การเกษตรนะคะ มีรถไถยันมานะคะ EF 393T นะคะ ตัวนี้ 39 แรงม้า แล้วก็เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะคะ รถปี 61 นะคะ มาพร้อมอุปกรณ์ใบมีดดันดีน่าค่ะ แล้วก็โรตารี่จอบหมุนนะคะ สภาพสวยนะคะ ลูกค้าเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยและที่สำคัญนะคะ ตัวนี้ราคาไม่แพงค่ะ บอกเลยนะคะ น่าใช้มากๆสำหรับยันมา39 แรงค่ะ มาดูสภาพตัวเครื่องยนต์นะคะ สภาพตัวเครื่องยนต์ค่ะ ลูกค้าตัวนี้เป็นสีเดิมจากโรงงานนะคะ ลูกค้าดูใกล้ๆได้เลยนะคะ นี่ค่ะ สวยนะคะ แล้วก็ไม่มีรอยแกะรอยรื้อนะคะ ไม่มีรอยรั่วซึมนะคะ ซูมให้ดูใกล้ๆกันทุกจุดเลยนะคะ ไม่มีรอยแกะท่อนนะคะ รถสวยมากนะคะสำหรับยันมา39 แรงตัวนี้นะคะ ชั่วโมงการใช้งานนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ 2,595 ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ ตัวนี้เป็นระบบไมล์ดิจิตอลนะคะ ลูกค้าเป็นรถปี 61 ค่ะ สภาพสวยนะคะ ดูสภาพรอบๆคันกันได้เลยนะคะสำหรับใครที่หาอยู่นะคะยันมา39 แรงนะคะ รุ่นใหม่ล่าสุดนะคะ ตัวนี้ สวยงามค่ะ ยางดีทั้ง 4 เส้นนะคะ เป็นยางเดิมคู่ตัวค่ะ นี่ค่ะ ยางหน้ายางหลังสภาพสวยดอกเต็มนะคะ พร้อมลงไร่ลงนาได้เลยนะคะ คันนี้นะคะเป็นรถปี 61 นะคะ สภาพนางฟ้าเลยลูกค้า มาดูด้านหลังของรถค่ะ ด้านหลังของรถนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นสีเดิมจากโรงงานนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยรื้อ ไม่มีรอยออกรอยดามนะคะ ดูใกล้ๆกันได้เลยค่ะ นี่ค่ะ สวยนะคะ พร้อมใช้งานทุกระบบนะคะ เราพยายามซูมให้ลูกค้าดูใกล้ๆทุกจุดนะคะ เผื่อท่านไหนไม่สะดวกเข้ามาดูสินค้านะคะ สามารถโอนจองได้ มาพร้อมโรตารี่นะคะ ตัวนี้โรตารี่1เมตร60นะคะ นี่ค่ะ พร้อมปั่นนาได้เลยนะคะสำหรับยันมา39 แรงตัวนี้ค่ะ กระทะล้อเป็นสีเดิมจากโรงงานนะคะ นี่ค่ะ สวยนะคะ ซูมให้ดูทุกจุดใกล้ๆเลยนะคะสำหรับท่านไหนนะคะที่ไม่สะดวกมาดูสินค้านะคะ ตัวนี้สามารถตัดสินใจซื้อได้นะคะรถสวยสภาพ 80% แน่นอนนะคะสำหรับยันมา39 แรงรุ่นใหม่ล่าสุดตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 368,000 บาทเท่านั้นค่ะ 368,000 บาทนะคะ จะส่งให้ฟรีนะคะ มีค่าแนะนำให้คันละ 5,000 บาทนะคะสำหรับท่านไหนที่แนะนำญาติหรือคนรู้จักให้มาซื้อรถจากทางร้านนะคะ รับค่าแนะนำไปเลย 5,000 บาทนะคะ ยันมา39 แรงรุ่นใหม่ล่าสุดค่ะ สนใจโทรได้เลยนะคะ 081-913-6451 ค่ะ เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องกันเลยนะคะ พร้อมดูระบบไฮดรอลิกกันเลยค่ะ